สวัสดีค่ะ ชื่อตุลนะคะ จาก Betagro นะคะ ก็ได้มาออกงานที่บูธ Thailand Baby Kids Best Buy สองพันยี่สิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ เนื่องจากว่าเรามีการเลือกระบบที่จะนำไปช่วยในการขายที่งานนะคะ เราก็ดูว่าเอ๊ะบริษัทไหนที่ตอบโจทย์ แล้วเราก็มาเจอบริษัท Cashless ที่แรกเลยค่ะ ก็เลยติดต่อกับเซลล์แล้วก็ให้ทางเซลล์เข้ามาสอนเงื่อนไขการใช้เนี่ยค่ะ วิธีการใช้พวกนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายนะคะ ก็คือจะมีภาพสินค้าแล้วก็ชื่อสินค้าให้นะคะ เวลาเราเลือกใช้ในการคิดเงินก็จะทำให้เราคิดเงินได้ถูกต้องด้วย นอกจากนี้นะคะก็มีการเซ็ตโปรโมชั่นอะไรได้ด้วยตัวเองด้วย หรือแม้กระทั่งการดูรายงานยอดขายต่อวันก็สามารถดูได้อย่างทันที ถ้าเราพบปัญหาหลังบ้านก็จะมีทีม support ช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต้องบอกว่าระบบ พี โอ เอส ของบริษัท Cashless การใช้งานง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือ support หลังบ้านดีมาก ไม่ว่า Betagro จะไปออกบูธในโอกาสต่อไปก็ยังคงเลือกใช้บริษัท Cashless อยู่ค่ะ